ทรัพย์รุ่งเรืองยางยนต์ สาขาใหม่สำนักงานใหญ่ ยิ่งใหญ่กว่าเดิม
สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับเสี่ยกับร้านทรัพย์รุ่งเรืองยางยนต์นะครับพี่ด้านนี้นะครับผมตอนนี้กำลังเปลี่ยนยางลูกค้าใหม่เลยวันเปิดร้านวันแรกสาขานี้นะครับผมเราจะมีฮอยอยู่ทั้งหมดสี่ตัวไว้สำหรับขับรถลูกค้าได้สี่คันพร้อมกันทีเดียวนะครับและด้านนี้สามารถรองรับลูกค้าได้เพิ่มประมาณ สิบถึงยี่สิบ คันได้เลยครับตอนนี้ Benz จี แอล ซี สามร้อยกำลังเปลี่ยนยางนะครับผมตัวนี้เป็นยางมิชลิน Pilot Sport สี่ เอส ยู วี ยางหน้า สองห้าห้า สี่ห้า ยี่สิบ ยางหลัง สองแปดห้า สี่สิบ ยี่สิบ นะครับตรงรุ่นของเขาเลยเครื่องนี้มีไว้สำหรับ service ลูกค้าในการยกขึ้นเปลี่ยนล้อยางหรือทำช่วงล่างได้ทั้งหมดเลยครับสองตัวใหญ่เนี่ยครับผมรถตู้สามารถก็ขึ้นได้เหมือนกันสองตัวเล็กสำหรับรถเก๋งและรถ เอส ยู วี สามารถรองรับรถได้ทุกประเภทเลยนะครับผมตอนนี้ใส่ยางเสร็จเรียบร้อยแล้วช่างกำลังจะทำการเอารถลงนะครับและทำการปอนล้อเพื่อความแน่นหนาของตัวล้อรถเวลาวิ่งไปเนี่ยครับล้อจะได้ไม่หลุดตอนนี้กำลังทำการเช็ดลมยางเสร็จแล้วเดี๋ยวจะเอารถลงแล้วเดี๋ยวจะไปตั้งศูนย์กันต่อการเปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางนะครับผมสามารถเข้ามา service ได้ตลอดไม่ว่าจะเป็นการสลับยางปะยางฟรีจะกี่แผลก็ได้ครับผมตลอดอายุการใช้งานของลูกค้าเลยที่นี่มีครบจบเลยครับผมไม่ว่าจะเป็นล้อยางช่วงล่างโช้คมีครบทุกอย่างครับผ้าเบรกลูกหมากได้ทั้งหมดครับผมเข้ามาได้เลยครับถ้าเกิดรถช่วงล่างลูกค้ามีปัญหาหรือเกิดปัญหาด้านใดแล้วไม่สามารถหาสาเหตุได้ลูกค้าสามารถเข้ามาที่นี่หรือโทรสอบถามได้เลยครับทางผมเช็คให้ได้เลยว่ารถลูกค้ามีปัญหาด้านไหนยังไงต้องเปลี่ยนสิ่งไหนต้องแก้สิ่งไหนหรือต้องซ่อมสิ่งไหนได้หมดเลยครับผมอันนี้จะเป็นเครื่องตั้งศูนย์นะครับรถคันเมื่อกี้ที่เราเปลี่ยนยางเสร็จแล้วถ่วงล้อเรียบร้อยแล้วเราจะขึ้นมาเพื่อตั้งศูนย์เพื่อไม่ให้รถเกิดการกินซ้ายกินขวากินซ้ายกินขวาคือเวลาลูกค้าขับรถไปแล้วพวงมาลัยมีการดึงซ้ายดึงขวา การตั้งศูนย์จะแก้ในส่วนนี้ได้ เครื่องตั้งศูนย์ตัวนี้สามารถตั้งได้เกือบทุกรุ่นเลยครับที่เรามีขับในประเทศไทย ถ้าลูกค้าท่านใดมีปัญหาเรื่องศูนย์ล้อ สามารถเข้ามาเช็คได้เลยว่าศูนย์รถเราเนี่ยกินซ้ายกินขวาหรือยางมีปัญหา การตั้งศูนย์เนี่ยถ้าเกิดเราเปลี่ยนยางเสร็จแล้วเราไม่ตั้งค่าของยางเดิมเนี่ยครับอัตราการสึกหรอเนี่ยพอเราเปลี่ยนยางใหม่ปุ๊บตัวศูนย์ล้อเนี่ยจะเปลี่ยนไป เราควรจะตั้งศูนย์ทุกครั้งที่นำรถเข้ามา service ไม่งั้นยางของลูกค้าจะมีอาการกินซ้ายกินขวา หรือการสึกหรอไม่เท่ากัน นั่นทำให้ยางของลูกค้าเนี่ยใช้งานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพ เมื่อเราเข้ามานะครับในสาขาสำนักงานใหญ่ที่ใหม่ของเรานะฮะทางด้านซ้ายมือนะครับผมจะเป็นตัวโช้ค Tein ในรุ่นต่างๆ มีตัวทดสอบให้ลองปรับความหนืดความนุ่มให้ลูกค้าลองดูได้ว่าชอบแบบไหนยังไง และเราจะมีช่างคอยให้คำแนะนำในเรื่องของโช้คตัวนี้ด้วยครับ และถัดมาอีกหน่อยเราจะมีตัวของคายาบ้าซึ่งเป็นโช้คที่ใช้กันอย่างแพร่หลายในประเทศไทยใส่รถกระบะเป็นส่วนใหญ่นะครับผมเอาเราก็มีบริการให้เหมือนกัน เรามีโช้คหลากหลายรูปแบบหลากหลายแบรนด์สำหรับลูกค้าทุกท่านที่ต้องการการตอบโจทย์ ถัดมาอีกหน่อยครับผม ตรงนี้เราจะเป็นจอโฆษณาของทางร้านเรา เป็นระบบ touch screen ณตอนนี้ตัวนี้จะโชว์เป็นรถที่มาติดตั้งกับเราเรียบร้อยแล้ว เป็นผลงานของทางร้านนะครับผมตัวนี้อนาคตเราจะมีการเพิ่มสินค้าเข้าไปเพื่อให้ลูกค้าสามารถเลือกชมจากจอนี้ได้ และถ้าเกิดลูกค้าสนใจสินค้าตัวไหน ลูกค้าสามารถบอกพนักงานให้พนักงานหยิบสินค้าออกมาให้ลูกค้าได้ชมได้เลยครับ ด้านนี้นะครับผมจะเป็นห้องพักรับรองลูกค้า ตอนนี้ลูกค้าเต็มเลยนะฮะ ลูกค้าวิ่งกันสนุกสนานเลยครับ ต่อไปด้านนี้ครับหน้าห้องรับรองลูกค้า ตัวนี้จะเป็นล้อแบรนด์ G-Force นะครับผมจะเป็นล้อ Force เป็นล้อที่น้ำหนักเบาเทคโนโลยีตอนนี้ที่ดีที่สุด สามารถยกให้ดูได้เลยครับว่ามือเดียวก็ยกขึ้น อย่างนี้เลยครับ นิ้วเดียวยกไม่ได้ครับนิ้วเดียวนิ้วเดียวหักครับนิ้วหักฮะล้อไม่แตกครับนิ้วหักครับผมโอเคครับต่อไปด้านนี้เลยฮะด้านนี้จะเป็นมุมของทางพนักงานแอดมินที่คอยบริการลูกค้าคอยดูแลลูกค้า แต่ตอนนี้อาจจะลงนิดนึงมันเปิดร้านวันแรกของขวัญเยอะฮะของขวัญเยอะ ถ้าลูกค้าอยากให้เพิ่มได้นะครับได้นะได้นะมาได้เลย โอเคครับผมต่อไปเราไปโซนดูล้อดีกว่าครับด้านนี้ครับผมอันนี้จะเป็นล้อส่วนหนึ่งนะครับลูกค้าอยากได้ลายไหน จะเป็นล้อลายซิ่งลาย วี ไอ พี หรือเป็นยางลายซิ่งยางสปอร์ตนุ่มเงียบทางเรามีหมดเลยนะฮะลูกค้าสามารถเข้ามาเลือกชมได้เลยเดี๋ยวพาชมบางส่วนกันครับผมล้อแบรนด์ชั้นนำเรามีมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Lenso ตัว Jaeger ล้อ ที เค Smart ล้อ Performing เราก็มี หรือจะเป็นล้อของ Lenso ที่เป็นแนะนำตอนนี้ที่เขาฮิตๆกัน เราก็มีเหมือนกันครับเป็นขอบ สิบแปด หก รูเรามีแบรนด์ชั้นนำมากมาย ให้ลูกค้าได้เลือกอย่างที่ลูกค้าชอบ ไม่ว่าจะเป็น Mohawk เอ เอส ดับเบิลยู Next Next นี่เป็นล้อเบาขอบ ยี่สิบ แต่เบาครับผมใส่ได้สบายสำหรับรถกระบะแต่งซิ่ง หรือลาย วี ไอ พี ก็ได้มีทุกรูปแบบ ด้านนี้ฮะจะเป็นแบรนด์ค่อนข้างชั้นนำ ดี ดี Force ล้อ Force ล้อแท้ขอบ ยี่สิบ Niche ล้อแบรนด์ชั้นนำสำหรับสไตล์ วี ไอ พี หรือรถที่ต้องการให้รถตัวเองดูมีระดับขึ้นมาอีกระดับหนึ่งสามารถใส่ได้เหมือนกัน ต่อไปครับผมลายออฟโรดตัวนี้แบรนด์ของทางร้านครับ ชื่อแบรนด์ Parody ครับผมมีลายให้เลือกมากมายออฟลึกๆสำหรับรถกระบะที่ต้องการความดุดัน หรือสายออฟโรดใส่ได้ครับผมด้านล่างเป็นแบรนด์ Mad Rhino เป็นแบรนด์ใหม่ที่เพิ่งทำมา ตัวนี้ก็เป็นแนวออฟโรดเหมือนกันออฟลึกๆฮะลึกมากนะครับผมลึกก็พอกับกระมังซักผ้าที่บ้านผมเลยฮะตัวนี้อ่าตัวสี่ตัวนี้เป็นทางร้านทำเองหมดเลยครับผมเป็นแบรนด์ Parodic ครับผมสังเกตครับลูกกระทิงฮะพร้อมชนฮะพร้อมชนร้านพร้อมชนมากครับผมเหมาะกับสไตล์ออฟโรดมากเลยครับ เดี๋ยวเราไปทางด้านหลังนะฮะ ด้านหลังนี่ก็จะเป็น สิบแปด เหมือนกันครับผม จะมีทั้งลาย วี ไอ พี ที่ดูดีขึ้นมามีระดับลายซิ่ง สมัยก่อน Master เอส วัน ลายหายาก โดยเฉพาะตัวมีหมุดทุกคนหากันเยอะฮะ เรามีเหมือนกัน ถัดมา อาร์ อี สามสิบ ครับ ล้อที่เราทำสีไดสีขึ้นมาเอง เราต้องบอกเลยว่าเราไดสีขึ้นมา นี่ครับขอบลุ้ง หรือจะเป็นลายคลาสสิก คนชอบแบบเดิมๆ อารมณ์ดิบๆ เก่าๆ นึกถึงยุค เก้าสิบ ก็จะเป็นลายตัวนี้เลย เหมาะครับ ด้านซ้ายจะเป็นลายของพวกรถตู้คอมพิวเตอร์ที่สามารถใส่ได้ จะเป็น สิบแปด นี่แค่ส่วนหนึ่งนะฮะ ถ้าเอามาทั้งหมดนี่เกรงว่าจะไม่พอนะฮะ เดี๋ยวเราไปกันต่อเลยครับผม ด้านซ้ายนี้เราก็มีล้อนะครับ สี เจ็ดเจ็ด น้ำเงินเราก็มี สีดำขีดแดงเราก็มี ไม่ว่าจะล้อซิ่ง ยางซิ่ง ล้อ วี ไอ พี ยางนุ่ม สปอร์ตนุ่มเงียบ โช้คซิ่งที่คุณต้องการความเตี้ย ความนิ่ม หรือโช้คที่คุณต้องการความดุดันในการขับขี่ เพื่อตอบสนองคุณเข้ามาที่เราได้เลยครับผม เรามีให้บริการทุกรูปแบบครับผม เรามีพนักงานคอยให้คำแนะนำตามสไตล์ที่ลูกค้าต้องการ เรามีทุกแบบ อย่าลืมนะครับผม เรื่องล้อยางไว้ใจเรา ทรัพย์รุ่งเรืองยางยนต์ที่นี่สาขาสำนักงานใหญ่สาขาใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิมครับผม วิธีการเดินทางมาที่ร้าน ถ้าลูกค้ามาทางพระสมุทรเจดีย์ลูกค้าเข้าซอย เก้าสิบ มาได้เลยครับผม ปักหมุดวัดคลองมอนนะฮะ ขับมาตามทาง เจอแน่นอนครับ หรือถ้าไม่เจอสังเกตนี่ครับ ป้ายนี้ครับ เรามีติดเกือบทุกเส้นทางในทางที่จะมาร้าน ถ้าลูกค้ามาทางเลียบทางด่วนประชาอุทิศลูกค้าก็จะได้เห็นป้ายนี้ มาตามป้ายเลยครับ ไม่หลงแน่นอน ถ้าหลงโทรมาครับผม หรือ add ไลน์มาเราบอกทางให้ ต่อจากนี้ไปเราจะมีคลิปใหม่ๆ โปรโมชั่นเด็ดๆ สินค้าใหม่ๆ เอามายั่วคุณลูกค้า อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ